ขออนุญาตครับคุณนายขอเข้าพบครับ
คุณคะ คุณต้องจัดการมันนะคะ มันทำแบบเนี้ยก็เท่ากับว่ามันตบหน้าพวกเรา
เอาเถอะผมมีวิธีแล้ว คุณไม่ต้องเป็นห่วง
ฉันละเกียดมันเข้ากระดูกดำเลย อยากจะให้มันย้ายสักวันนี้วันพรุ่งนี้เลยค่ะ
เอาเถอะนะคุณใจเย็นๆใจเย็นๆฟังผมนะ ผมว่าตอนนี้คุณกลับบ้านไปก่อนดีกว่า มาจุนจานแถวเนี้ย มันไม่เหมาะรู้ไหมฮะ
ก็ได้
ขออนุญาตครับพันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพระลาน มารายงานตัวครับ
เชิญเข้ามา
เชิญครับ
ผม พันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์ สารวัตรใหญ่ประจำสถานีตำรวจภูธรพระลาน มารายงานตัวครับผม
คนที่มาเมื่อกี้ใช่สารวัตรใหญ่จากพระลานเปล่าครับ
ใช่ ได้ยินว่ามาถึงก็จับบอลเสียน้อยเลยนะ
ใครๆก็ว่าแกเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ
สงสัยจะอยู่ได้ไม่นาน <laughs>
นี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ ที่คิดจะก่อตั้งองค์กรประชาชนเพื่อตอบโต้อาชญากรรม ถามจริงๆครับ คุณมีเวลาว่างมากนักเหรอ
แต่จุดประสงค์ขององค์กร ก็เพื่อให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาและทำงานร่วมกับตำรวจ ซึ่งเราจะได้ประโยชน์ในการป้องกันและปราบปราม
พอ คุณอยากจะทำอะไรก็ทำไป แต่อย่ามาเอาผมเข้าไปยุ่งเป็นอันขาด